โอ้ย กูจะกินยังไงหมดเนี่ย นี่ใส่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
กุ้งกุ้งกุ้ง
เดี๋ยวต้องเอาหนึ่งสองสามแชะ โอเคจับมือกันจับมือกันซื้อเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ วันนี้บ่าวมีพามาทำอะไรคะวันนี้
สวัสดีครับวันนี้บ้าวมีสิบห้าสาวเอมา ดักปูครับ
นะคะ
อันนี้คือ
นี่คืออะไร
อันนี้คือมงครับมะกังครับอ่าปกติสิเอาอ่าไก่นะครับสิเอาโครงไก่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปซื้อมานะครับก็เลยเอาป่าได้เหมือนกันนะครับ
เอาค่ะ สาธิตวิธีการทำให้ดูหน่อย
ผมอันนี้จะสับครึ่งหนึ่งนะครับนะก็สิมีเสือกอยู่ในนี้นะมัดป่าไว้นะเพื่อที่จะให้มันลอยอยู่ตรงกลางนะครับฮะ
แต่มันจะไปกินผักแล้วน่ะ
อันนี้ก็สิหาทำเล่นะครับนะอันนี้สิใส่อยู่ให้หน้าหลังหนึ่งเครื่องพื้นที่ครับ ร้อยเฮียร้อยอันนี้เห็น
ทำอะไรคะอันนี้
อันนี้ก็สิเอาใบไม้นะครับคลุมไว้นะให้เหมือนแบบให้มันหลอกเลียนแบบเหมือนธรรมชาติจังหน่อย
อืม
ให้มันบ่ฮ้อนท้อง
ไปค่ะ จะไปไสคะ
ใส่เข้าไปครับ อ่าครับ เมื่อกี้ไปใส่อันปูไว้นะครับ ดักดักปูไว้ มาลุ้นกันว่าสิได้หรือว่าบ่ได้นะครับนี่ครับ ตามไปนี่ตามมา
ตามไปไหน
ตามมาเฮ้ยจะมีอะไรไหมมีปลาตัวหนึ่งเอ้าไม่ได้ ปูแต่ว่าได้กุ้งครับโอ้ย
อยากกินกุ้งหนูอยากกินกุ้ง
ได้กุ้งได้กุ้ง
ไหนดูดิ
โอ้ยกุ้งฝอย
จุ้งจุ้งจุ้งอยากกินจุ้ง
ได้กุ้งครับ
หนูก็กินกุ้ง
เอ้า
ใส่ปูได้กุ้งจ้ะ
ใส่ปูได้กุ้งโอเค
ใส่กุ้งได้ปู
มาลุ้นอีกค่ะอันที่สองที่ได้วะเนาะ
ได้กุ้ง
อืมนี่กุ้งฝอยนะ
กุ้งครับ นี่ใส่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
กุ้งกุ้งกุ้ง
เดี๋ยวต้องเอาอาหารเทศสำหรับมาใส่กุ้งแล้วครับ
หนึ่ง นี่จะได้ไหม
อืมชั่วจังจัง เฮ้ย
ไม่มีอะไร
อันนี้ไม่มีอะไรเลย
วันนี้เราจะได้กินปูหรือเปล่าลุ้นกันดิ โอ้โห เอาได้ปูตัวหนึ่งครับผม
ไหน
ได้ปูตัวหนึ่ง
ไหนวะ
นี่ไง นี่ไง ปูตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่มาก
เฮ้ย
โอ้ยมัน
เลย
เฮ้ย
จะออกมันจะออกมันจะออก
มันหนีออกตรงนี้ได้ โอ้โห ประสบความสำเร็จนะครับ ได้ปูตัวหนึ่งโอ้โหสุดยอดแล้ว
โอ้ตัวแล้ว
โอ้ย กูจะกินยังไงหมดเนี่ย
อุ้ยมีน้อยจัง จึ๊บ
อันนี้ไม่ได้
อืม
เข้าประมาณสี่หลัง
โอ้
มาซื้อแบบ
สิบบาท
โอเค ขาย ขายเลย อันนี้ใส่ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ใส่ย่ำเว้นนี่
ขาด
โอเคครับ สรุปผลงานนะครับเป็นที่น่าประทับใจนะครับประสบความสำเร็จเราสามารถได้ปูหนึ่งโตวอ่าแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินถึงจะ
กิน
สมน้ำสมเนื้อ <laughs> ได้กุ้งได้กุ้งยุบหนึ่งครับ กุ้งสิบบาทครับ ขายให้น้องมัดกับปูตัวหนึ่งน้องมัดรับซื้อสิบบาทนะรับมอบมาเร็วนะไปกล้องโอ้รับมอบสิบบาทโอ้เอาเงินมาเดี๋ยวเงินแบ่งเมื่อกี้อ่ะซื้อแล้วนี่สิบบาทสิบบาทอันนั้นใบยัง
ไปสิบบาท
เออมาสิบบาทนะเขาซื้อ
เอา
อ่ะเอาเงินมาเอาเดี๋ยวเบิ่งกล้องนํเงินเงินมานะจับปุ่นเหลียวเบิ่งกล้อง เอาของไปจับเบิ้งกล้องเบิ้งกล้องเอาเบิ้งกล้อง เยี่ยมหนึ่งสองสามแชะโอเคจับมือกันจับมือกันซื้อเรียบร้อย
เอามาเลย.